เพื่อนเราขยับได้หลายรอบนะคะ แล้วแต่เนื้อผลไม้นะคะ มันไม่ได้เป็นที่ ตัวองุ่นเนี่ยเขาจะมี ยีสต์ที่เปลือกของเขาด้วย ฉะนั้นแล้วแก๊สเกิด ได้เยอะมาก สวัสดีค่ะ ฉัน ครู โสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้เราจะมาชวนเพื่อนทำเทปาเช่องุ่นแดง หรือเบียร์สดองุ่นแดง วัตถุดิบหลัก ในการใช้ก็เนื้อองุ่น 200 กรัม เปลือกสับปะรดพร้อมแกน 200 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม น้ำ 1,000 กรัม หรือ 1 ลิตรนะคะ ก่อนที่เราจะเตรียม เปลือกสับปะรดกับเนื้อองุ่นนะคะ เราจะมา ต้มน้ำ เพื่อ ละลายน้ำตาลก่อน เราจะใช้น้ำเพียงประมาณ 300 มิลลิลิตรเท่านั้นนะคะ เท่านี้ค่ะ สับปะรดนะคะ เราล้างสะอาดแล้วเราก็จะมาตัดกันเลยค่ะ สับปะรดนะคะ เราจะปอก เปลือก เอาเนื้อไว้เยอะๆเลยนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆนะเพื่อนนะ องุ่นนะคะ เราล้างและแช่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเด็ดนะคะ จากที่เราเด็ดองุ่นเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาบี้กันค่ะ นะคะ ใส่จานบี้เลยนะ เพื่อนจะใส่ถุงมือแล้วขยำเลยก็ได้ค่ะ แต่นี้ปริมาณมันนิดเดียว เลยใช้ช้อน นะคะ เดี๋ยวทำจนเสร็จค่ะ องุ่นเราบี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วสับปะรดเราก็ตัดแต่งแล้วนะคะ ทั้งเปลือกทั้งแกน นะคะ เวลาเพื่อนล้างเปลือกสับปะรดเนี่ยไม่ต้องล้างจน หมด ขาวๆนะคะ คือล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเขามียีสต์ธรรมชาติอยู่ที่เปลือกด้วย องุ่นก็เหมือนกันนะคะ อันดับต่อไปเราก็จะมาใส่ขวดโหล ขวดโหลที่เพื่อนใช้นี้ต้อง ล้างด้วยน้ำร้อนนะคะ คือ ล้างสะอาดแล้วก็เอาน้ำร้อนล้างต่อ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ ใช้น้ำร้อนล้างนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เย็น ใส่สับปะรดเสร็จแล้วก็ เอาเนื้อองุ่นใส่เลย ทั้งเนื้อทั้งน้ำนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ พอเพื่อนใส่ผลไม้ใส่โหลเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเชื่อมที่เราเชื่อมไว้นะคะ ร้อนเราก็จะเอาน้ำส่วนที่เหลือมาเติมให้เย็นค่ะ ก่อนที่จะเอาลงโหลนะคะ แล้วก็เติมให้ได้1 ลิตรนะคะ ตามที่ เราต้องการ สัมผัสไม่ร้อนแล้วนะคะ ใช้ได้เลย เพื่อนก็เทใส่โหลเลย แบบนี้นะคะ คนให้เข้ากันแค่นั้นใช้ได้เลยค่ะ ปิดฝาเพื่อไม่ให้แมลงเข้า เท่านั้นพอค่ะ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ คือวันที่นะคะ ชื่อผลไม้ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่นี้ อีกประมาณ 2-3 วันนะคะ อยู่ที่อากาศคืออุณหภูมินะคะ ถ้าอุณหภูมิร้อนเราก็จะใช้ได้เร็วนะคะ อยู่ที่อากาศ ประมาณ 3 วันค่ะ ไม่เกินนั้นนะคะ เพื่อนดูนะคะ เราได้หมักเทเปเช่องุ่นแดงของเราได้มาแล้ว 3 คืนค่ะ 3 คืน 3 วันนะคะ เพื่อนจะเห็นว่า ยีสต์ทำงานดีนะคะ เราจะกรองในระหว่างที่แอลกอฮอล์ไม่เยอะ นะคะ เพราะเบียร์สดนี้เขาจะทาน รสค่อนข้างหวาน ฉะนั้นเราจะให้ความหวานยังอยู่ นะคะ เราจะกรองแล้วก็ไปบ่มต่อ ข้างนอก เพื่อให้เกิดแก๊ส หอมมากเลยค่ะเพื่อน นะคะ สีสวยค่ะ เราจะบ่มต่อในขวดน้ำอัดลม นะคะ เพื่อให้ เขาเกิดแก๊ส ขวดที่เพื่อนนำมาใช้นะคะ ถ้าเป็นขวดแก้วก็ต้องเป็นขวดแก้วหนาๆนะคะ ประเภทขวดของ เฮลซ์บลูบอยได้ ถ้าขวดน้ำธรรมดานี่อาจระเบิดนะคะ ความดันเขาเกิดขึ้นเยอะ แก๊สนั้นนะคะ อันนี้เราใช้ขวดน้ำอัดลม ค่อยๆเทเลยนะคะ จะไม่เต็มขวดนะ พอเพื่อนกรองแล้วนี่ปิดสนิทได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ กดดูเนี่ย ขวดยังกดได้นะคะ ก๊าซยังไม่ น้อยอยู่เนี่ย กดได้ ควรติดวันที่เราหมักต่อนะคะ เราจะหมักต่อ 3-5 วันนะคะ แล้วก็เข้าตู้เย็นมาทานเย็นๆได้ หรือจะใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ เทปาเช่องุ่นแดงของเราหรือเบียร์เม็กซิโกนะคะ เราได้บ่มมาแล้ว หลังจากกรองนะเพื่อนนะ 4-5 วันแล้วค่ะ ไม่ลงแล้วค่ะ แน่นมากนะคะ เราจะมาเทให้เพื่อนดูว่า เขาจะซ่าในระดับไหน น่าทานไหม เพื่อนฟังเสียงนะคะ เราจะเปิดประมาณ 2-3 ขยักนะคะ เพื่อให้ก๊าซเนี่ยค่อยๆออกนะคะ ดูน้ำว่า เขาจะซ่าระดับไหน เพื่อนดูใกล้ๆนะคะ ฟังนะคะ เพื่อนต้องขยับได้หลายดูนะคะ เกิดเกือบเต็มขวดเลยค่ะ ซ่า น่าทานค่ะ เกิดแก๊สมากกว่าน้ำอัดลมอีกค่ะ แล้วแต่เนื้อผลไม้นะคะ มันไม่ได้เป็นที่ ตัวของสับปะรดอย่างเดียวนะคะ เป็นที่ องุ่นเนี่ยเขาจะมี ยีสต์ที่เปลือกของเขาด้วย ฉะนั้นแล้วแก๊สเกิด ได้เยอะมาก เวลาเพื่อนเปิด เพื่อนต้องค่อยๆเปิดนะคะ ถ้าเปิดแรงนี่จะพุ่งออกน้ำของเพื่อนหายหมดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เปิดแรงน้ำออกนะคะ เปิดแรงน้ำออกนี้เลยค่ะ เพื่อนต้องค่อยๆเปิดได้หลายรอบ เราจะรินใส่น้ำแข็งให้เพื่อนดูนะคะ น่าทานมากเพื่อน ดูที่คะ ดูความซ่าของเขานะคะ น่าทาน พอเพื่อนเปิดแล้วก็ปิดเลยนะคะ แก๊สจะได้ไม่ออกหมด สีสวยน่าทานไหมคะเพื่อน ที่แน่ๆนะคะ ชิมแล้วอร่อยค่ะ นะคะ ไม่หวานนะคะ หลังจากที่เราบ่มแล้วเนี่ยไม่หวาน เพราะยีสต์เขากินน้ำตาล ยีสต์ที่เปลือกสับปะรดเนี่ยเขาจะกินน้ำตาลไป นะคะ แต่เราไม่ได้ให้เขากินหมด เรารินออกมาแล้วก็มาบ่มต่อ เพื่อนๆ ถ้า ทดลองทำดูหลายๆคลิป นะคะ ลองดูหลายๆคลิป ในคลิปของที่พาทำเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปของป้าหมูพาทำ คลิปของ มาดามเจนนะคะ หลายๆคลิปทำผลไม้ที่หลากหลายทั่วไป นะคะ แต่ตัวที่สำคัญที่สุดในการที่ทำให้เกิด ความซ่าตัวนี้ก็คือเปลือกสับปะรดค่ะ เพราะเขามียีสต์ธรรมชาติ นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์และชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับการแปรรูปผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ